สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งซิงค์อ่างล้างจานบนเคาน์เตอร์ปูน ก่อนอื่นเราจะต้องทำการทราบขนาดของซิงค์ว่ามีขนาดเท่าไหร่นำขึ้นไปทำการ mark บนเคาน์เตอร์ ใช้ลูกหมูพร้อมกับใบตัดคอนกรีตในการตัดกระเบื้องด้านบนของเคาน์เตอร์ออก แล้วใช้ค้อนเคาะกระเบื้องที่เราทำการตัดออก แล้วนำซิงค์อ่างล้างจานมาทำการทดสอบวางลงหลุมดู ถ้าวางแล้วไม่ได้เราก็จะทำการแต่งหลุมอีกทีหนึ่ง ถ้าวางลงหลุมพอดีเราถึงจะทำการติดตั้งซิงค์อ่างล้างจาน ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเราก็จะทำการประกอบสะดืออ่าง สะดืออ่างเขาก็จะมีสองส่วน ส่วนด้านในก็จะเป็นคล้ายๆ กับน็อตตัวผู้ใส่ประเก็นยาง แล้วก็ด้านล่างก็จะรองด้วยประเก็นยางตามด้วยน็อตตัวเมีย ขันล็อกยึดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อท่อน้ำล้น ท่อน้ำล้นเขาก็จะสูงกว่าสะดืออ่างอยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนต่อท่อด้านบนแล้วก็ต่อลงมาที่สะดืออ่าง เขาก็จะมีน็อตตัวเมียขันล็อกเข้ากับสะดืออ่างนะครับ แล้วก็ตามด้วยก๊อกอ่างสายน้ำดี เมื่อเราทำการประกอบอุปกรณ์ชุดอ่างเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะนำซิงค์อ่างล้างจาน ขึ้นไปทำการติดตั้งบนเคาน์เตอร์ปูนสำหรับซิงค์อ่างล้างจานก็จะเป็นรุ่นติดบนเคาน์เตอร์1หลุม1ที่พักจาน ขนาดของอ่างก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 คูณ 500 มิลลิเมตร ขนาดของหลุมล้างจานก็อยู่ที่ประมาณ 450 คูณ 400 มิลลิเมตร ท่อน้ำทิ้งที่ออกจากสะดืออ่าง เราก็จะต่อลงมาที่ท่อน้ำทิ้งที่พื้นที่เราทำการเตรียมเอาไว้สำหรับสายน้ำดีที่ออกจากก๊อกน้ำด้านบนตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อมาที่วาล์วน้ำที่ติดกับผนัง เมื่อเราทำการต่อสายน้ำดีท่อน้ำทิ้งของชุดอ่างเสร็จสำหรับด้านบน เราก็จะใช้กาวยาแนวยารอบขอบอ่าง ก่อนที่เราจะทำการป้ายกาวยาแนวรอบอ่าง หรือว่ารอบซิงค์ตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องหาอะไรหนุนยกสูงจากพื้นกระเบื้องอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนสำหรับกาวยาแนวที่ใช้ก็จะเป็นสีขาวเพื่อให้กลมกลืนกับกระเบื้อง แต่ถ้าเราไม่ใช้กาวยาแนวเราก็อาจจะใช้ซิลิโคนในการยิงรอบขอบอ่าง หรือว่ารอบซิงค์ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราทำการป้ายกาวยาแนวรอบอ่างเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการกด ซิงค์อ่างล้างจานตัวนี้ลงไปหรือว่าเคาะให้เขาแนบสนิทกับพื้นกระเบื้อง แล้วก็ใช้นิ้วเก็บกาวยาแนวส่วนเกินออก แล้วก็จะปล่อยให้กาวยาแนวเกิดการเซตตัว เมื่อเกิดการเซตตัวเสร็จนะครับ ถึงจะใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดน้ำให้หมาดๆมาทำความสะอาดพวกคราบกาวยาแนวพวกนี้ออกให้หมด อย่าปล่อยให้เขาแห้ง ไม่อย่างนั้นเราก็จะทำความสะอาดยากนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งซิงค์อ่างล้างจานเสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทดสอบระบบน้ำสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานบพทีมสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ